สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ต่อมันยังไม่ได้แก้บั๊กเลยนะครับ ใส่ skin ไม่ได้ ผมเอา skin สตีฟมาก่อนนะครับ นี่ผมจะมา รีวิว เห็นไหมครับ ผมถือแล้วครับ Ender Pearl ครับ เดี๋ยวให้ลิงก์อยู่ใต้คลิปชั่นเลย มาดูกันเลย มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มันมีกล้องนะครับ นี่ มันต้องใช้กับเวอร์ชัน0.14.3 นะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ นี่ เพิ่มเสียงนิดนึงครับ นี่เสียงฟลิป นี่อย่างนี้ครับ แล้วมันจะมี นี่ครับ นี่มันจะเหมือน ในคอม นะครับ ยังไม่มี mod ก็อยู่ในช่วงเรเวลมาส นี่อย่างนี้นะครับ จึ๊บ ขึ้นไปอีก รอก่อนนะครับ ผมก็ ไม่ได้ลงคลิปนานขออภัยด้วยนะครับ อย่างนี้กูบินเองยังเร็วกว่าเยอะเลยเชีย ถ้ามีคำแจ๊บ <coughs> ลงหน้าขออภัยด้วย เอาไปแบบไปเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ขอ เดี๋ยวไปดูตอนไอ้นั่นกันเลยนะครับ ตอนลง นี่ไม่เกี่ยวนะครับ ตอนลงก็กดไปที่กันแจนะครับ อันนี้มอนนี้มันต้องแตกไฟล์นะครับ ต้องเปิดนี่นะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยตัวที่ผมเปิดอยู่เนี่ย ตัวสีฟ้าๆเนี่ย ตามจริงมันไม่เปิดกดให้มันเปิดปึ๊บแล้วมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็กดออกแล้วก็เข้าเกมนะครับ ถ้ามันไม่ทำงานเราก็ ออกจาก Block Launcher แล้วเข้าใหม่นะครับ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ลิงก์มันไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ The Block Launcher ผมก็ให้เหมือนกันนะครับ บ๊ายบาย